เซ็กส์ที่ตื่นเต้นมากๆฟังดูน่าสนใจใช่ไหมผิดถนัดเลย
นั่นคือการสูญเสียความทรงจำชั่วคราวนะครับ
มันเป็นการทำความสะอาดหน่วยความจำในสมองของคุณ
มันน่าตกใจสุดขีดและน่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะ
ข้อมูลที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตและเพศสัมพันธ์ที่ดีและรอยยิ้มคนเรายิ้มโดยเฉลี่ย 62 ครั้งใน1วันแต่สำหรับเด็กหญิงคนนี้เธอไม่สามารถยิ้มได้เลยเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งกับวิธีทางการแพทย์ที่จะช่วยให้เธอกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง เวลาแห่งการแพร่ระบาดของไข้หวัดใกล้เข้ามาทุกทีภูมิต้านทานในร่างกายของคุณพร้อมแล้วหรือยังคำตอบของเครื่องเทศที่จะช่วยปกป้องคุณจากไข้หวัดและ
บ๊อบและจิลเลียนอยู่กับเราที่นี่ด้วยนะครับดูจากท่าทางแล้วพวกเขาคงพร้อมจะเตะก้นผม
พวกเขาคือ The Biggest Loser คู่หูที่เต็มเปี่ยมด้วยพละกำลังและการออกกำลังกายแบบท้าทายที่จะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งไปทุกอณู
3 2 1 ไป
ทั้งหมดนี้อยู่ใน The Doctor
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ The Doctors ครับขอบคุณมากนะครับ เอาล่ะใครพร้อมที่จะซ่อมแซมร่างกายของตัวเองแล้วบ้างครับ
เริ่มเลย
โอ้ ใช่
ครับวันนี้พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณวิทยาการล่าสุดที่จะช่วยลบเลือนรอยตีนกาการออกกำลังที่เพิ่มความแข็งแกร่งทุกตารางนิ้วในร่างกายทั้งภายในและภายนอกและขอเสียงกลองหน่อยครับ เคล็ดลับในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศนั่นเอง
เย้ เย้
หลายท่านคงเคยได้ยินคำว่าเซ็กส์สุดเร้าใจมาบ้างแล้วนะครับแต่มันมีจริงๆหรือไงเรามาดูหัวข้อนี้กันครับสาวใหญ่วัย 54 ปีความจำเสื่อมหลังมีเซ็กส์ที่ตื่นเต้นสุดเหวี่ยงซึ่งสิ่งนี้กำลังบอกเราว่าเซ็กส์สุดเร้าใจสามารถลบเลือนความทรงจำของคุณได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับเนี่ย
ว้าว
เพราะคุณไม่ต้องการเซ็กเร้าใจหรือเปล่าคะ
ผมว่ามันไม่
จะหมายความว่าไม่ใช่เป้าหมายหรือเปล่า
ผม ไม่
เออ
อะ
คนเป็นสามีอาจจะคิดว่า
ฮะ
เออ
ว้าวเรานี่เจ๋งไปเลยคุณว่าหรือเปล่า
โอ้นั่นแหละค่ะ
ต้องถามภรรยาที่นอนอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่ทราบสินะครับ
<laughs>
เราต้องกลับมาคิดกันใหม่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ฟังดูแล้วเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะออกแนวติดตลกก็ตามแต่เราก็ต้องหาวิธีที่รักษาได้ผลจริงๆกับอาการที่เรียกว่าการสูญเสียความทรงจำชั่วคราว
ไม่น่ารักซะ
จริงด้วยค่ะ
ไม่เลย
แล้ว
มันเกิดขึ้นน้อยมากนะคะแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นจริงทุกปีใน5คนจาก100,000คนค่ะมันน่าตกใจสุดขีดและน่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะเพราะพวกเขาไม่สามารถจำได้เลยจริงๆว่าเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้บ้างมันเหมือนกับว่าพวกเขา ความจำหายไปเหมือนกับว่าคุณเข้าใจไหม
อาจเกิดจากการใช้
อ๋อ
ค่ะ
กำลังทางกายภาพที่มากเกินไปอย่างเช่นการมีเพศสัมพันธ์อาจเกิดจากการแช่น้ำร้อนจัดหรือว่าเย็นจัดโดยฉับพลันอาจเกิดจากอารมณ์หรือความเจ็บปวดที่รุนแรงการกระทบกระเทือนทางศีรษะอาจเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดอาการหลายอย่างรวมถึงการสูญเสียความทรงจำชั่วคราว
ใช่ใช่ อือฮึ และพวกเขาไม่ได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดแต่ว่าเป็นความทรงจำช่วงเวลาไม่กี่
ถูก
แค่
ชั่วโมงระหว่าง
ต้องครับ
กระบวนการในกิจกรรมค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
กิจกรรมที่ว่า ใช่
เราต้องอธิบายให้ผู้ป่วยที่สูญเสียความทรงจำชั่วคราวเหล่านั้นเข้าใจอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าพวกเขาจะสับสนมากซึ่งพวกเขาอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างเปลี่ยนไปแต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับที่ว่า อาการเหล่านี้มันจะค่อยๆดีขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงนะครับมันก็ยังดีนะครับมันแค่เสื่อมชั่วคราว
ไม่เหมือนโรคความจำเสื่อมค่ะ
ใช่
เท่านั้น
คือคุณจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ตัวคุณเองนะคะ
ใช่คุณยังรู้เรื่อง
มันแย่จริงๆนะคะ
รู้ไหมมัน
ปกติ
ใช่
น่าสนใจตรง
ดีนี่นะที่
ค่ะใช่
ที่
มันเกิดขึ้นจริงผมสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดฉับพลัน
ถูกต้องค่ะ อือฮะ
คุณต้องทดสอบแล้วก็ตรวจสอบเคสนี้
คุณต้องลองทดสอบดูนะ
ค่ะ
ดูนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรฉับพลันกระทันหันขึ้นมาคุณจะต้องสูญเสียความทรงจำทุกอย่างรอบตัวคุณคุณจะนึกอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้เลยและนั่นคือเหตุผลที่คุณต้อง
ต้องไปห้องฉุกเฉินด้วย
ค่ะใช่
ตรวจสอบ ใช่แล้วครับและต้องจบลงที่เครื่อง
ใช่ใช่
CT scan หรือไม่ก็เครื่องMRI นะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาการของโรคนั้นๆเพราะการวินิจฉัยโรคสูญเสียความทรงจำชั่วคราวนั้นเราต้องวินิจฉัยแยกโรคอื่นหรืออาการอื่นออกไปก่อนนะครับเราต้องตรวจสอบจนแน่ใจว่าไม่มีสาเหตุใดที่น่ากังวล
เนื้องอกในสมอง
อือฮึ
มากไปกว่าการกระทบเหตุการณ์ใดๆโดยฉับพลันเราต้องตรวจสอบให้แน่ชัดและตรวจสอบได้ว่าไม่ใช่เนื้องอกเราก็แค่พูดว่าโอเคแค่การสูญเสียความทรงจำ
อืม อือฮึค่ะใช่ อือฮึ
คุณอยากพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนสีผิวใช่ไหม
ชั่วคราว
บรูซคิดแต่เรื่องแบบนี้นี่เอง
เออ
รู้ไหมเมื่อวานผมไปทำผิวสีแทนมามันตื่นเต้นมากเลยมันตื่นเต้นสุดขีดผมจำอะไรไม่ได้เลย
เซ็กและผิวสีแทน นะนั่นคือผิวสีแทนสุดเร้าใจนะครับ
คุณเป็นปรังเชียวใช้ได้เลย
เออ
<laughs>
ชาวอเมริกันกว่า 30 ล้านคนเข้ารับบริการทำผิวสีแทนในสถานเสริมความงามทุกปี ในจำนวนนั้นเป็นวัยรุ่นถึง2,500,000 คน นับเป็นสถิติที่สภานิติบัญญัติของแคลิฟอร์เนียต้องการปรับปรุงไปดูนี่กันครับ
เตียงเปลี่ยนสีผิวที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นแคลิฟอร์เนียอย่างสูงสุดผิดกฎหมายหรือไม่
ผู้ว่ารัฐแคลิฟอร์เนียลงนามกฎหมายว่าด้วยข้อห้ามเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์เข้ารับบริการทำสีผิวแทนด้วยเครื่องเปลี่ยนสีผิว
รังสี UV ที่ปล่อยจากเครื่องเปลี่ยนสีผิวอันตรายกว่ารังสี UV จากดวงอาทิตย์มาก
ฉันว่ามันเป็นกฎหมายที่วิเศษมากเพราะวัยรุ่นส่วนใหญ่มักไม่ค่อยคำนึงถึงอันตรายต่อผิวหนังที่เกิดจากเตียง UV
ดีมากนะคะที่มีกฎหมายกำจัดการใช้เตียง UV เราไม่จำเป็นต้องรับ UV แบบนั้นนะคะ
ที่พันนิโยมีเกอร์เธอไม่พอใจอย่างมากกับกฎหมายควบคุมเตียง UV นะครับ
ฉันโกรธมากค่ะ
เธอส่งจดหมายถึงท่านผู้ว่าการว่าวัยรุ่นบางกลุ่มใช้เตียง UV เพื่อรักษาโรคผิวหนังเรื้อรังเช่นโรคเรื้อนกวางนะครับ
ผมไม่คิดว่าคนที่จะทำผิวสีแทนได้ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนนะครับ
ฉันคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตผู้ปกครองค่ะ
อยากสวยต้องอดทน
ค่ะใช่ วัยรุ่นมักจะไม่นึกถึงการขออนุญาตผู้ปกครองหมายถึงพวกเขายังวัยรุ่นจริงๆ
อ๋อใช่จริงด้วย อ๋อ
เอาละเรากำลัง
นะคะ
มา
จะมีการโต้วาทีกันที่นี่แล้วครับการควบคุมพฤติกรรมที่คนส่วนใหญ่นิยมเป็นสิ่งที่ยากมากเลยครับ
ครับแต่ว่าสำหรับเด็กจะเด็กเล็กด้วยวัยรุ่นพวกเขาก็ยังไม่มีความสามารถพอที่จะตัดสินใจเรื่องที่จะให้ผลในระยะยาวได้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ อือฮึ
ใช่นี่คือสิ่งที่เรากำลังพูด
แบบที่คุณ
นั่นน่าจะ
ถึง
เคยพูด
เป็นเหตุผลเดียว
นะ
ประจำไงจิ
กับกฎหมายในเครื่องดื่ม
ค่ะ
มใช่แบบนั้นน่ะ
บางประเภทสินะครับ
อือฮึ
ในฐานะกุมารแพทย์คุณอาจจะแย้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าแสงแดดนั่นเราได้รับกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่แต่การเผชิญแสงอาทิตย์ของพวกเขา
อือฮะ
เป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนังในเวลาต่อมาโดยเฉพาะมะเร็งไฝ
ใช่เลย
เราทราบกันดีว่ารังสี UV คือเพชฌฆาต
ใช่เลยครับ
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเรามักไม่ค่อยใช้สารกันแดดป้องกันนะครับเริ่มสนุกแล้วล่ะสิทีนี้ครับยังมีอีกหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับรังสีที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือ UVA ซึ่งเมื่อก่อนเราเข้าใจว่า UVA ไม่เป็นอันตรายแต่ว่าปัจจุบันเราพิสูจน์ได้แล้วว่าทั้ง UVA และ UVB เป็นสาเหตุในการเกิดมะเร็งและยังเป็นเตียง UV ที่ปล่อยรังสี UVA มากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 12 เท่าคิดดูสิครับ
และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทำผิวสีแทนด้วยเครื่อง
อือฮึ
UV แล้วก็ UVA จะทำให้ผิวของคุณเหี่ยวเร็วขึ้นอีกด้วย
อืม
ใช่ถูกต้องเลย
นะครับดังนั้นในระยะยาวผิวพรรณของคุณก็จะเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่น
ค่ะ
แล้วก็ดูแก่กว่าวัยอีก
อือฮึ
อืม
ด้วย ถ้าเหตุผลเพียงเท่านั้นยังไม่พอคุณก็พูดถูกแล้วที่ว่าวัยรุ่นยังไม่สามารถนึกถึง
แน่นอนเลยครับแน่นอน ผม
พวกเขาไม่
ผลเสียที่จะ
รู้
นึกถึง
เกิดได้
ตอนที่คุณยัง
แม้จะมีงานวิจัยออกมาว่าพวกเขาจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเนื้องอกในเซลล์ที่ผลิตเมลานินสูงถึง 75% หากเริ่มทำผิวสีแทนก่อนอายุ 35
สูงมาก
ค่ะ แล้วสูงมากด้วย
ใช่
ดังนั้นผมคิดว่าประเด็นที่เราต้องนำเสนอก็คือการทำผิวสีแทนด้วยเตียง UV ไม่มีผลดีต่อสุขภาพเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าคุณต้องเผชิญแสงแดดมากเกินไป และต้องการการบำรุงฟื้นฟูพิเศษ เรากับหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับหลังได้แล้วล่ะก็ผมอยากให้คุณติดตามต่อครับ คุณหมอเอวาแชมเบิลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคผิวหนังจะกลับมาในรายการของเราพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ในการบำรุงผิวพรรณ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าตกใจมากนะคะ คือการสังเกตเห็นความหย่อนคล้อยของหนังตาค่ะ หรือการเกิดขึ้นของตีนกาบนใบหน้า หลังจากที่ต้องอาบรังสี UV จากเตียงทำสีผิว หรือการเผชิญแสงแดดอันแรงกล้าเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไรดี ตอนนี้เรามีนวัตกรรมการบำรุงใหม่ค่ะ ที่อาศัยเทคโนโลยีของคลื่นความถี่สูงเพอร์เลเวนะคะ ที่จะช่วยยกกระชับรอบดวงตาให้กับเราได้นะคะ แล้วเราก็จะทำให้ดวงตาคู่นั้นกลับมาเซ็กซี่และดูอ่อนเยาว์เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เจ้าเครื่องเพลเวที่ว่านี้และข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเราสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ทันทีค่ะ
แล้วครับก่อนจะเห็นผลลัพธ์มาดูการทำงานของเจ้าพเลเวสักหน่อยนะครับปัญหาใหญ่ของคุณสุภาพสตรีคืออะไรคือริ้วรอยรอบดวงตาซึ่งก็คือตีนกาที่เกิดจากการรีตาหนีแสงอาทิตย์นั่นเองล่ะครับแล้วเครื่องพเลเวจะช่วยได้ยังไงความร้อนที่ปล่อยจากเครื่องจะลงลึกสู่เนื้อเยื่อผิวชั้นล่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับผลลัพธ์2อย่างก็คือการกระตุ้นการเติบโตของคอลลาเจนที่เกิดใหม่ และการจัดระเบียบคอลลาเจนที่มีอยู่ให้เข้าที่
โอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอแชมบันเริ่มได้เลยครับ
อือฮึ
แล้วเราจะกลับมาดูผลลัพธ์พร้อมกับคุณที่หลังจากหัวจรดเท้า
อืม
จากภายในสู่ภายนอก เราจะนำเสนอวิธีการซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายกับคุณผู้ชมทั้งหมดในวันนี้ในช่วงหน้า เรามี 3 วิธีการที่แสนง่ายในการเสริมภูมิต้านทาน เพื่อช่วยให้คุณปลอดภัยจากฤดูการแพร่ระบาดของไข้หวัด และเรื่องราวอันแสนเศร้าของเด็กหญิงคนหนึ่งครับที่คุณจะไม่สามารถรับชมได้จากที่อื่นสักครู่ครับ
ช่วงต่อไป
ฉันกำลังขับรถอยู่ค่ะ พอหันไปดูที่เบาะหลังก็เห็นว่าเธอชักกระตุก เธอสลบไปนาน9 ชั่วโมงก็เลยตามหมอมาดู พวกเขาก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องราวต่อไป ผมไม่เชื่อว่าผมจะทำได้นะครับ
เริ่มกระโดดกันได้เลย
วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องการซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายสำหรับพวกเราอาจจะใช้แค่บางหลักการแต่สำหรับผู้ชมบางท่านอาจจะใช้แค่บางวิธีการแต่สำหรับเด็กหญิงคนนี้ครับเธอต้องใช้ทั้งกำลังใจที่เข้มแข็งความอดทนและปาฏิหาริย์ทางการแพทย์
ตอนแรกเกิดเกรซี่มีสุขภาพที่ดีมากไม่มีปัญหาอะไรเลยจนกระทั่งอายุ6 ขวบตอนที่ฉันกำลังขับรถอยู่หันไปเห็นว่าเธอแน่นิ่งไปค่ะ
หนูรู้สึกไม่มีแรงแม่บอกว่าให้ไปนอนที่เบาะหลังเลยหนูก็นอนหลับไปเลยค่ะ
พอหันไปดูที่เบาะหลังก็เห็นว่าเธอชักกระตุกมันน่ากลัวค่ะเธอสลบไปนาน9 ชั่วโมงก็เลยรีบตามหมอมาดูแต่พวกเขาก็ไม่ทราบแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเธอฟื้นพวกเขาตรวจพบโพรงเนื้องอกที่หลอดเลือดมันอยู่ในสมองส่วนหน้าเธอหมดสติเพราะมีเลือดไหลอยู่ในนั้นนะคะ เราต้องตรวจด้วยเครื่อง MRI ทุกปีจนเธออายุ9 ขวบหมอบอกเราว่าเขาพบเซลล์สมองอีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหาซึ่งการผ่าตัดมีความเสี่ยงมากกว่าการปล่อยให้มันอยู่แบบนั้นโอกาสที่จะมีเลือดไหลมีแค่1 ในล้าน ตอนนั้นเราอยู่ที่ชายหาดเธอเพิ่งขึ้นจากทะเลและล้มลงฉันคิดว่าคงเพราะเดินเท้าพลิกธรรมดา
หนูพยายามลากเท้าเดินต่อแต่ก็ล้มลงไป
เราเลยตามหมอ พวกเขาทำซีทีสแกนและบอกเราว่าพบเนื้องอกสมองส่วนกลาง มีเลือดไหลออกมา แล้วต้องทำการผ่าตัดสมองด่วนเลย หลังออกจากโรงพยาบาลเราพบว่าเธอเป็นอัมพาตซีกขวาทั้งตัวและอัมพาตซีกซ้ายที่ใบหน้า
เธอกินแล้วก็พูดไม่ได้ ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ต่อไปเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยครับ
แม่รักหนูรู้ใช่ไหมลูกฮะ
หนูใช้แขนขวาไม่ได้เลยค่ะแล้วมันลำบากมาก แล้วหนูเคยใช้แขนขวามาโดยตลอดนะคะ มันยากที่จะ ต้องเรียนรู้ใหม่
เธอน่ารักสมชื่อเกรซลูกแม่
เกรซี่เป็นนักสู้จริงๆครับผมอยากให้คุณเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเธอประสบกับปัญหาอะไรมาบ้างนะครับคุณคงเห็นแล้วว่าเกรซี่นั้นต้องทรมานมากแค่ไหนกับการชักกระตุกเพราะเลือดไหลที่เนื้องอกในสมองโดยปกติแล้วเซลล์ประสาทรับส่งสัญญาณสั่งการเช่นยกแขนซ้ายขยับแขนขวาแต่การชักกระตุกโดยเฉพาะในอาการลมบ้าหมูจะส่งผลให้เซลล์ประสาทเสียไปครับในบางกรณีสาเหตุก็มาจากเนื้องอกประเภทนี้ด้วยเช่นกันเราลองมาเจาะลึกสมองส่วนกลางกันบ้างครับและจินตนาการนะครับว่าเนื้องอกนี้คือส่วนที่หลอดเลือดบวมขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าไม่มีเลือดไหลออกมาก็จะไม่มีเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับไม่มีอะไรที่น่ากังวลแค่เฝ้าระวังเท่านั้นก็พอแต่ในวันหนึ่งครับขณะที่เกรซี่กำลังเล่นอยู่ที่ชายหาดทันใดนั้นเซลล์ประสาทต้องสูญเสียการทำงานลงไปเพราะมีเลือดไหลออกมาการเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับจึงเป็นการเริ่มต้นการจู่โจมของโรคแล้วล่ะครับและเป็นเหตุให้เกิดความอ่อนแอต่อร่างกายจากเนื้องอกในสมองเพราะพื้นที่ในสมองส่วนหน้าควบคุมระบบบนใบหน้าทั้งหมดอย่างการแสดงออกทางสีหน้าการพูดการกินหรือกลืนดังนั้นร่างกายและใบหน้าของเกรซี่จึงเป็นอัมพาตจากการมีเลือดไหลในสมองนั่นเองนะครับแต่กระนั้นเธอก็ยังมีความต้องการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อฝืนอาการอัมพาตศัลยแพทย์หลายท่านใช้เวลาจนสุดประเมินได้เพื่อทำการผ่าตัดฟื้นฟูสภาพร่างกายเธอแม้เธอจะผ่านการบำบัดหลายอย่างจนวันหนึ่งเธอสามารถก้าวเดินได้แต่บนใบหน้าของเธอกลับปราศจากรอยยิ้มนะครับการผ่าตัดให้เธอสามารถฉีกยิ้มได้หมายถึงการพึ่งศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านและไม่มีการรับประกันความสำเร็จที่สำคัญคือความเสี่ยงของเธอครับ
ศัลยแพทย์ท่านนี้คือความหวังของเรา ภายในจิตใจของเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เราแค่ต้องการให้เธอได้แสดงรอยยิ้มนั้นออกมาภายนอก เท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ
หนูดีใจที่ได้เจอคุณหมอค่ะ หนูคิดว่าบางทีหนูอาจจะกลับมายิ้มได้ค่ะ แล้วก็คงจะมีความสุขมากขึ้น
วันผ่าตัด เกรซี่ต้องผ่าตัด2 ครั้งเพื่อแก้ไขใบหน้าที่เป็นอัมพาตครึ่งซีก เราจะกลับมาเจอกันภายใน6 ถึง 12 เดือนนับจากการผ่าตัดครั้งที่2และจะต้องหาสมมาตรของใบหน้าที่ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้เนื่องจากการผ่าตัดถึง2 ครั้งจะทำให้เกิดแผลเป็นที่เนื้อเยื่อเราไม่ต้องการหรือการผ่าตัดที่ผ่านมาดังนั้นเราจึงต้องแน่ใจว่าทุกกระบวนการที่เราทำจะต้องเป็นการระวังการรักษาแผลผ่าตัดเดิมด้วยนะครับ เรากำลังจะลงลึกไปยังใต้ผิวหนังตรงจุดบนสุดของกล้ามเนื้อที่เราปลูกถ่ายไว้ในการผ่าตัดครั้งที่2ผิวหนังจะต้องไม่หนาหรือว่าบางจนเกินไป ตอนนี้ผมกำลังดูกล้ามเนื้อที่ปลูกถ่ายมันดูแข็งแรงและก็ได้ขนาดพอดีตอนนี้เรากำลังจัดระเบียบเนื้อเยื่อซึ่งจะทำให้ใบหน้าทั้งสองข้างสมมาตรกันและกำลังยกกระชับกล้ามเนื้อขาอ่อนที่เรานำมาปลูกถ่ายไว้ที่ใบหน้านะครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นทั้งสองขั้นตอนแล้วเรากำลังจะเย็บปิดผิวหนังผมคิดว่าแก้มของเธอจะกลับมาได้รูปสวยเมื่อดึงเนื้อส่วนที่ตายออกไป เธอก็จะสามารถยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ ตอนนี้กระบวนการผ่าตัดของเธอเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นผลการผ่าตัดและจะรอดูผลลัพธ์สุดท้ายบนใบหน้าของเธอนะครับว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ
เกรซี่จะกลับมายิ้มอีกครั้งได้ไหมคุณจะพบคำตอบในช่วงต่อไปและมาดูกันว่ารอยยิ้มของคุณบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีได้แค่ไหนสักครู่ครับ
CrossFit การออกกำลังกายแบบดุดันในเวลาอันสั้น
มันหนักมากจริงๆ
คุณสนใจออกกำลังกายแบบ CrossFit ใช่ไหม
แน่นอนสิคะต้องสนอยู่แล้ว ว้าวว้าว